สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักทั้งหลาย พี่น้องจำได้ไหมครับ เราเห็นภาพบ่อยๆเมื่อปีก่อนๆโน้น คนไปบุกศาลรัฐธรรมนูญไปจัดม็อบกันที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญไปคุกคามศาลรัฐธรรมนูญไม่พอใจคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญถึงขนาดคนที่เป็นรัฐมนตรีคนที่เป็น ผู้บริหารพรรคออกมานั่งแถลงข่าวคัดค้านไม่เห็นด้วยกับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่รับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเราเคยเห็นแล้ว วันนี้ ในรัฐธรรมนูญฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์ ก็มีบทบัญญัติเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้ แล้วมีไว้ดีมากเลยครับ มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะพิจารณาวินิจฉัยเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสสสวรัฐสภาคณะรัฐมนตรีองค์กรอิสระ และประการที่3มีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ไอ้หน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี่แหละครับที่ทำให้นักการเมืองหลายฝ่ายเขาไม่พอใจเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าหากนักการเมืองทั้งหลายไปประพฤติผิดรัฐธรรมนูญเช่น ไปแปรยติ ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเพื่อไปเพิ่มเงินหรือไปเพิ่มโครงการเพื่อหาประโยชน์หาเสียงกันหรือว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินหรือว่าไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำเรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการประจำอย่างนี้ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญหมดครับแล้วจะต้องโดนศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนวินิจฉัย สิ้นสภาพ เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไม่สามารถกลับมาเป็นนักการเมืองได้ตลอดชีวิต นี่แหละเป็นหน้าที่ที่เรียกว่าดูเผินๆว่าหน้าที่อื่นตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมันถึง ไปกระทบใจของคนที่เป็นนักการเมืองที่ มีพื้นฐานจิตใจไม่ดีอยู่แล้วบางคน แต่สำหรับเราประชาชนชอบครับเพราะใน บทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่า ถ้าเราประชาชนถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ เราไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ ให้วินิจฉัยว่า คนพวกนั้นละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างเรา ศาลสั่งให้ระงับการกระทำนั้นเสียหรือถ้ามีใครไปคิดที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามมาตรา 49 เราส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งให้เลิกการกระทำได้ที่ผม พอใจมากก็คือว่า ใน บทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับองค์กรอิสระ เป็นผู้กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมเพื่อใช้บังคับ กับศาลรัฐธรรมนูญเองกับองค์กรอิสระกับสสสวคณะรัฐมนตรี เอามาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยครับมากำกับความประพฤติของบรรดานักการเมืองผู้มีอำนาจทั้งหลาย คน กังวลใจมากว่าเวลามีวิกฤตของประเทศ ไม่มีคนมาแก้ปัญหาเหมือนคราวที่แล้ว ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ความสำคัญกับท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ ระบุไว้เลยครับว่า เกิดวิกฤตอย่างที่ว่าเหมือนที่คราวที่แล้วเนี่ยประธานศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นเจ้าภาพ เชิญประชุมเลยจัดให้มีประชุมเลยระหว่างประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านประธานวุฒิสภานายกรัฐมนตรีประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุดประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานองค์กรอิสระทั้งหลาย12 คน ร่วมกันวินิจฉัยใช้เสียงข้างมากวินิจฉัยอย่างไร ถือว่าเป็นที่สุดมีผลผูกพันกับทุกฝ่ายนี่เป็นความสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญ ผมเรียนกับพี่น้องครับ อย่าไปกลัวเลยครับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่า คนที่จะมาเป็นตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญได้ทั้งหมดมี9คนครับ 1. ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา เลือก ผู้พิพากษาที่เป็นหัวหน้าคณะศาลฎีกามาแล้วไม่น้อยกว่า3ปี 3 คนมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 2. ที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเลือกตุลาการปกครองสูงสุดที่ดำรงตำแหน่ง มาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีอีก2คนรวมเป็น5เลยครับส่วนอีก4คนนั้น 1มาจากศาสตราจารย์ทางนิติศาสตร์2เป็นศาสตราจารย์ทางรัฐศาสตร์ นี่เรียกว่านักวิชาการ2คน และ อดีตข้าราชการตั้งแต่ระดับอธิบดีขึ้นไปหรือรองอัยการสูงสุดอีก2คน4คนนี้จะต้องมาโดยการสรรหาของคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วย คนสำคัญที่มีท่านประธานศาลฎีกา เป็นประธานคณะกรรมการสรรหาเพราะฉะนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่านเนี่ย ไม่ใช่ใครก็เป็นได้ครับ แต่ละท่านที่จะเป็นได้เนี่ยเป็นผู้ที่ มีคุณความดีมีประวัติการทำงานอย่างดี มีความรู้มีความเข้าใจเรื่อง การเมืองการปกครองการบริหารราชการแผ่นดินมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวครับสำหรับเราประชาชนแต่ว่าสำหรับนักการเมืองบางคนบางฝ่ายอาจจะกลัวก็ได้ครับแต่ผมชอบ ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะไปลงประชามติและผมจะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย ว่าชนคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู